สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ยามเย็นนะครับ วันนี้ครับพบกับนะวัตถุมงคลรุ่นนะสิริมงคลครับพี่นี่ฮะโอ้โห นี่ครับ นี่ฮะแกะสดๆออกจากลังเลยครับนี่ฮะ25ลุ้นนะครับในนี้ก็จะเหลือประมาณอีก75นะครับอีก75ลุ้นนะเราจะทำการเปิดประมาณ4 EP ได้นะครับหรือถ้าใครชอบลุ้นก็ลุ้นได้นะครับลุ้นละ300 บาทเท่านั้นฮะ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับวันนี้มาเปิดให้ชมครับ25รายการครับวันนี้ได้มาเพียงแค่1กล่องเท่านั้นครับ1กล่อง1หลังนะพี่เนาะใครชอบรายการไหนถูกใจกันไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรารับชมกันเลยพี่นะครับรายการที่1กันเลยฮะ รุ่นนี้ครับพระศิวลีครับนะถือว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ มารับชมกันพร้อมกันครับพี่ชาย รายการที่1เปิดออกมาฮะโอ้ยกล่องสวยมาก นี่ฮะ รายการที่1เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรพี่ รายการนี้เนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายการนะสวยนะรุ่นนี้พี่รุ่นละ300 บาท นะครับรุ่นละ300 บาทนะครับ นี่ไปรายการ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสิริมงคลนะครับเป็นรุ่นสิริมงคลนะฮะนี่คือเกจิที่ร่วมพุทธาภิเษกนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะอย่างพระอาจารย์ต้อมหลวงปู่เวิร์นนะครับแล้วก็ พระอาจารย์สุริยันนะท่านตะคุณสมเด็จนะครับ นี่ฮะ โอ้โหหลายเกจินะครับหลายเกจินะฮะสวยสวยสวยรุ่นนี้ถือว่าสวยเลยพี่นะเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันพี่นะฮะ รายการนี้เปิดมาฮะเลขโค้ดเบอร์57ครับ นะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูไหมหรือแกะนะแกะไหมพี่ แกะให้ดูไหมจะสวยนะ แกะให้ดูได้นะพี่เนาะจะได้รับชมความสวยพร้อมกัน รายการนี้ฮะเป็นเนื้อทองแดงมันปูฮะ เดี๋ยวผมตัดให้นะครับรายการที่1ออกมาเป็นเนื้อทองแดงมันปู ไม่ตัดปีกครับเนี่ยฮะรายการนี้ เนี่ยฮะเนื้อทองแดงมันปูไม่ตัดปีกต่อ9รอบนะฮะโอ้ยสวย นะฮะถือว่าสวยกันเลยพี่ นี่ต่อ9รอบนี่พี่ฮะเห็นไหมในรอบนี้ นี่ฮะต่อ9รอบเลข code number ครับหมายเลข5นะครับ เลข code number หมายเลข5นี่ฮะ อุ้ย4หมายเลข code number หมายเลข4ฮะ นี่ฮะองค์ที่1ครับโอ้ยสวยเลยพี่ นะครับนะสวยเลยครับ นะครับรายการนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันพี่น้องนะครับ นะฮะลุ้นละ300 บาทเท่านั้นพี่นะลุ้น300 บาทนะฮะองค์นี้แบ่งปันพี่น้องที่250ครับ นะฮะน้องแบ่งปันให้250 บาทครับองค์ที่1นี่ฮะโอ้โห ต่อมาองค์ที่สองครับ องค์ที่สองเปิดออกมาพี่โอ้โห ด้านหลัง เนี่ยฮะ โอ้โหเดี๋ยวตัดให้นะเดี๋ยวผมตัดให้กับพี่ๆนั้นจะได้ชมความสวยพร้อมๆกัน รายการนี้นะครับรายการที่27เนื้อทองทิพย์ซาติน นะฮะลงยาจิว เนื้อทองทิพย์ซาตินนะฮะลงยาธงชาติจีวรส้ม นี่ฮะ เลข code number หมายเลข11อ่ะ เลข code number หมายเลข11ครับโอ้โหสวยจังเลยพี่ นะฮะสวยที่จังเลยพี่นี่ฮะ ครับโอ้โห รายการนี้ขอที่300บาทนะฮะ300บาทนะครับรายการที่2นะฮะต่อมารายการที่3ครับ รายการที่3เปิดออกมาฮะ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่3นะครับ แบบนะครับพี่ รายการที่3เปิดออกมาฮะเป็นรายการเนื้อทองแดงมันปูลงยาจีวรส้ม นะครับเลข code number 51นะครับเลข code number 51ครับนี่ รายการนี้ขอที่250บาทครับรายการที่3นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ก็สวยนะพี่นะ รุ่นนี้ก็สวยนะครับของปู่ศิลานะครับเป็นพระศิวลีนะครับผมไม่ค่อยได้เอามาเลยนะครับศิวลีก็เอามาเป็นรุ่นนี้รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกเลย นะครับนะ ไปหามาให้พี่ได้เล่นกันนะครับนะรุ่นสิริมงคลนะครับ นี่ฮะแต่ปีใหม่แล้วพี่นะครับนะ เอาไปใช้กันครับพี่ชายนะครับ ราคาจองวัดรุ่นนี้อยู่ที่239บาท นี่ฮะรายการนี้เปิดออกมาฮะ นี่ฮะ เนื้อทองแดงสตินคุยพื้นลงยาแดงหน้าหลัง โอ้โห สุดโหดทนโหด นะฮะลงยาแดงหน้าหลังเลยครับรายการนี้ นี่ฮะรายการที่4นะครับ เลข code number พี่นะครับ54นะครับ นี่ฮะเลข code number 54ครับ นี่ฮะองค์นี้นะครับเลข code number 54ครับ นี่ฮะรายการนี้ขอ300บาทพอพี่รายการที่4นะฮะ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เปิดมาครับมาเป็นรายการที่ เนื้อมหาชนวนนะฮะลงยาขาวจีวรส้มครับ เนื้อมหาชนวนลงยาขาวจีวรส้มครับโอ้โห เลข code number พี่10นะครับเลข code number 10นะครับผิวที่สวยเลยพี่นี่ฮะ อุ้ยสวยจริงสวยสวย นะครับนะองค์นี้ก็300บาทนะครับรายการนี้300บาทที่รายการที่5ต่อมาเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมาครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้า นะครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้าพี่โอ้โหลงยาฟ้าก็สวย นี่ฮะลงยาฟ้าก็สวยครับพี่ นี่ฮะโอ้โห เลข code number 18ลงมาได้9ด้วยฮะ นี่ฮะเลข code number 18พี่ นี่ครับรายการนี้เอาไปพี่300บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7ครับ รายการที่7เปิดออกมาครับเป็นเนื้ออัลปาก้า หน้ากากชุบน้ำทองคำฮะ ลงยาจีวรตอก9รอบเลขค้นเบอร์39นะครับนี่ กูชุบน้ำทองคำพี่ นี่ฮะรายการนี้นะฮะหน้ากากชุบน้ำทองคำ โอ้โหลงยาจีวรฮะ โอ้โหยังสวยฮะ รายการนี้ยังสวยครับ เลขค้นเบอร์19นะเอ้ย39นะ39รายการนี้ขอที่350บาทครับพี่ รายการนี้น้องขอที่350บาทครับพี่นะรายการนี้ นะครับรายการที่7นะครับนี่ ชุบน้ำทองคำนะครับชุบน้ำทองคำแท้ด้วยนะฮะ นะฮะรายการที่7นะครับขอ350บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่8ครับ โอ้โห รายการที่8เปิดมาเป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับโอ้โหค่อนข้างสวยเลย นะครับนะความลงตัวมากนะพี่การชุบ งานชุบความลงตัวมากนะฮะ นี่ฮะ รุ่นนี้สวยนะผมไม่ค่อยเอามาด้วยสีบุรีนะเลยเอามาแบ่งปันพี่น้องวันนี้มั่ง นะครับเลข code number 10นะฮะ นะฮะเลข code number 10นะพี่โอ้โห รายการนี้โหดจัดนะผมขอแค่350บาทพอพี่รายการที่8นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดออกมาฮะเป็นรายการกระไหลเงินหน้ากากทองทิพย์นะฮะลงยาน้ำเงินจีวรส้มครับนี่ฮะ เลขคนเบอร์11ครับ โอ้โห นี่ฮะกระไหลเงินนะครับ โอ้โหสวยๆเลย รายการนี้ขอที่300นะวิ รายการนี้ขอที่300พอพี่นะครับรายการนี้ นะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10นะครับ รายการที่10เปิดออกมาครับเป็นเนื้ออัลปาก้า นะฮะลงยาแดงครับ รายการที่10เปิดมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับ นี่ฮะ โอ้โห เลขคนเบอร์43ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอที่300บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาฮะรายการที่11ครับ รายการที่11ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะฮะลงยาส้ม นี่ฮะรายการที่11เนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาส้มนะฮะ เลขค้นเบอร์22ครับหมายเลขเบิ้ลพี่นี่รายการนี้300บาทนะครับ300บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการที่12เปิดออกมาเป็นเนื้อตะกั่วลงยาแดงหน้ากาก ทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะครับต่อ9รอบนะโอ้โห รายการที่ตะกั่วไม่ตัดปีกพี่ยังโหดนะฮะ นี่ฮะโอ้โหลองพิมพ์นะฮะเหมือนลองพิมพ์นะฮะ เลขโค้ดเบอร์โอ้โหหัวหน้า เลขโค้ดเบอร์หัวหน้าครับหมายเลข1ฮะ นี่ฮะรายการนี้ผมขอที่ โอ้โหสวยนะ รายการนี้ผมขอที่400บาทนะครับขอคนที่รับได้น้องขอที่400บาทพี่สวยจริงตะกั่ว นะครับนี่ ขอ400บาทพี่รายการที่12นะครับ ต่อมาฮะรายการที่13ครับ รายการที่13เปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นนวะคุยพื้นลงยาแดงครับมาแล้วครับ นวะมาแล้วครับ นวะมาเลยครับ นี่ฮะลงยาแดงครับนวะโลหะเลข code number พี่ นี่ครับเลข code number 2แป๊บ48ครับเลข code number 48ครับเนื้อนวะนี่ฮะ รายการนี้นวะขอที่400บาทนะครับรายการที่ นะฮะ13นะฮะขอ400บาทนะครับต่อมาฮะรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดออกมาเป็นนวะลงยาเขียวครับมากันต่อเลยฮะ มากันต่อเนื่องเลยฮะ นวะลงยาเขียวพี่เลข code number ครับตอกนวะชัดเจนนะตอกนอชัดเจนพี่เลข code number พี่หมายเลข13ฮะ รายการนี้หมายเลข13พี่400บาทครับเนื้อนวะลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการที่14ต่อมาฮะรายการที่15ครับ รายการที่15โอ้โหเนื้อเงินสตินลงยาธงชาติมาแล้วฮะ เนื้อเงินสตินลงยาธงชาติมาเลยครับ โอ้โห สุดจัดฮะ เลข code number หมายเลข20ฮะ เนื้อเงินฮะเนื้อเงินซาตินใสๆเลยพี่ นี่ฮะเนื้อเงินซาตินใสๆเลยครับ เลข code number 20พี่นี่ รายการนี้ครับเอาไป 1,500 บาทครับสวยๆเลยเนื้อเงินซาตินฮะ เอาไป 1,500 บาทครับเนื้อเงินนะครับรายการที่15นะฮะต่อมาฮะรายการที่16ครับ เหนียวเหนียวเหนียว รายการที่16เปิดออกมาครับเป็นรายการหมายเลข7นะครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินเต็มแผ่นครับ มาแล้วฮะรายการท็อปฮะหน้ากากเงินเต็มแผ่นครับเนื้อนวะโลหะ นะฮะสายคลาสสิกนะฮะเนื้อนวะโลหะ หน้ากากเงินเต็มแผ่นครับเลข code number หมายเลข54ป่ะ นะฮะหมายเลข54ครับโอ้โห นวะหน้ากากเงินเต็มแผ่นพี่องค์นี้นะฮะ ขอที่600นะครับ มีองค์เดียวด้วยขอที่600บาทนะพี่นะรายการที่16นะครับ ต่อมาการที่17นะครับ เดี๋ยวเราเปิด20องค์นะครับนะเปิด20องค์นะครับนะ สัก4 EP นะครับ แล้วก็เปิดลุ้นทั้ง20นะครับเผื่อใครสนใจลุ้นนะครับลุ้นละ300บาทนะครับ รายการนี้เปิดมาฮะรายการที่17นะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาเขียวเหนียวซับครับเลขโค้ดเบอร์37ครับ ใช่ไหมพี่กระไหลเงินไหมใช่ครับอาบเงินพ่นทรายครับลงยาเขียวเหนียวซับครับเนี่ยฮะโอ้โห นี่ฮะ รายการนี้พี่เอาไป300บาทนะครับสวยๆเลยจมูกโด่งๆนะพระศิวลีเลขโค้ดเบอร์37ครับรายการนี้300บาทนะพี่นะรายการที่17นะฮะต่อมาฮะรายการที่18ครับ รายการที่18เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงลงยาส้มนะครับเนื้อทองแดงลงยาส้มนี่ฮะรายการที่18นะครับนี่ฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลข16นะครับรายการนี้เอาไป250บาทพอนะครับ ต่อมาฮะรายการที่19รองสุดท้ายครับรายการที่19ครับโอ้โหนี่เปิด20องค์ก็สวยสวยงามแล้วพี่รายการที่19เปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณนะฮะจีวรส้มนะครับจีวรส้มนะครับขออนุญาตตัดแป๊บนึงนะฮะ รายการนี้ครับรายการที่19นะครับนะขอแบ่งปันพี่น้องที่250บาทครับนี่ฮะรายการที่19ต่อมารายการ20นะฮะรายการสุดท้ายครับรายการ20รายการสุดท้ายเปิดออกมาครับรายการนี้ รายการที่20เป็นรายการ เนื้อทองทิพย์คุยพื้นลงยาไล่สีจีวรส้มครับมาชมกันพี่ลายสีสวยขนาดไหนครับ นี่ฮะ โอ้โหนะสวยๆเลยฮะ ลงยาฟ้าน้ำเงินม่วงนะครับไล่สีเลขโค้ดเบอร์38เนี่ยฮะ ใช่ไหมพี่เลขโค้ดเบอร์38สวยๆเลยครับรายการนี้พี่นะ205ไป300ไอ้280บาทพอรายการนี้ขอ280บาทพอพี่นี่ฮะรายการที่20นะครับ วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะพี่นะ20รายการวันนี้ก็ชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านด้วยครับขอบคุณมากนะครับ